สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็ผมจะมาสอนนะครับวิธีการนำข้อมูลในฐานข้อมูลนะครับที่จำลองไว้ใน xampp นะครับขึ้นมาโชว์นะครับผ่าน ภาษา php นะครับแล้วก็ ใช้ภาษา HTML นะครับในการสร้างหน้าขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้สวยงามด้วย CSS นะครับจะเป็นยังไงงั้นนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับที่เราจะนำมาโชว์ประมาณนี้นะครับ ดึงจากฐานข้อมูลนะครับจะเป็นยังไง ขั้นตอนแรกนะครับก็จะต้องไปสร้างฐานข้อมูลในโปรแกรม xampp ก่อนนะครับ ก็ทำการเปิด xampp Control Panel นะครับให้เสร็จเรียบร้อยนะครับนะครับ เปิด Apache นะครับที่ Action นะครับแล้วก็ MySQL นะครับกดนะครับเปิดนะครับกด Start ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ กดที่ปุ่ม Admin นะครับ ก็จะเข้ามาในหน้าตาของ localhost นะครับ ในหน้าตาของอ่า localhost ตัวนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ทำการสร้างฐานข้อมูลนะครับ โดยกดที่ปุ่ม new นะครับ คือปุ่มตัวนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ ก็คือกดที่ new นะครับ กดที่ new แล้วก็สร้างชื่อ database นะครับที่เราต้องการนะครับ แล้วก็กดสร้างชื่อนะครับ สมมุติว่าผมตั้งชื่อเป็น ชื่อของอ ผมแล้วกันนะครับ ผมก็เขียนPADIPANอย่างนี้นะครับ PADIPANนะครับ แล้วก็ตามด้วย underscore db อย่างนี้นะครับ สมมุตินะครับตั้งชื่อนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับให้เป็น ยู ที เอฟ แปด นะครับ general ซี ไอ ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ในการเปลี่ยนนะครับ หรือว่ารูปแบบนะครับตัวหนังสือนะครับให้มันรองรับนะครับเป็นแบบสากลนะครับ แล้วก็รองรับภาษาไทยได้ด้วยนะครับ แล้วก็กดเมนูต่อไปก็คือ create นะครับ กดที่ create นะครับปึ๊บนะฮะก็เราก็จะได้ฐานข้อมูลมาด้านซ้ายมืออย่างนี้นะครับ เป็นฐานข้อมูลที่ชื่อว่าPADIPAN underscore db นะครับ เมื่อเราสร้างฐานข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจำเป็นต้อง สร้างนะครับตารางในฐานข้อมูลนะครับ ซึ่งตารางในรูปแบบฐานข้อมูลนะครับ ผมก็จะยกตัวอย่างมาจากตัวนี้นะครับ เราจะสร้างขึ้นมาให้มีรูปแบบนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ สาม คอลัมน์นะครับ ก็คือคอลัมน์ลำดับนะครับ เมนูแล้วก็ราคานะครับ ก็จะให้มันโชว์ตามนี้นะครับ วิธีการสร้างก็กลับมาที่ localhost ก่อนนะครับ ไปที่ table นะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ อันนี้เราจะตั้งชื่อ ขอตั้งชื่อ table ฐานข้อมูลชื่อว่าเมนูแล้วกันนะครับ M E N U อย่างนี้นะครับ แล้วก็มีกี่คอลัมน์ครับ ในนี้ก็คือเราจะมีทั้งหมด สาม คอลัมน์นะครับ แล้วก็ใส่ตรง number of column ตัวนี้นะครับ เท่ากับเลขสามนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็กดปุ่ม create นะครับ เราก็จะได้ ข้อมูลนะครับในการสร้างเข้ามานะครับ ทั้งหมด สาม ข้อมูลอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับในหน้านี้นะครับลำดับในนี้นะครับ เราก็จะแปลเป็นชื่อ name นะครับใน database ว่า ไอ ดี นะครับ ส่วนชื่อเมนูเราจะแปลว่าเป็นว่า name นะครับ name แล้วก็ราคาก็จะเป็น price นะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ในส่วนของ name เราก็จะใส่คำว่า ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ตัวนี้ก็ใส่เป็น ไอ ดี ตัวเล็กก็ได้นะครับปึ๊บ ส่วนตัวนี้ก็เป็น name นะครับ name name นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น price นะครับ P R I C E S นะครับ price นะครับ ก็คือราคาก็จะเป็นตรงตามนี้นะครับ ส่วน type ของ ไอ ดี ก็เป็น int อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ใส่ไปสัก หก ตัวก็พอนะครับ ไม่ต้องเยอะนะ ก็ name ก็เป็นวาชานะครับ วาชาก็ใส่ไปสัก สามสิบ แล้วกันนะครับ แล้วก็ price นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น type ของมันนะครับ ก็เป็น int เหมือนเดิมนะครับ เป็นตัวเลขเนาะนะครับ ใส่ไปสัก ราคาก็คงไม่เกินหลักร้อยหลักพันเนาะ ก็เอาสัก หก ตัวแล้วกันอ่ะ เยอะๆไว้ก่อนนิดนึงนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ price นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาปรับเปลี่ยนตรง ไอ ดี ตรงนี้นะครับ โดยติ๊กที่ a จุด i ตัวนี้นะครับ เพื่อให้มันเป็น auto นะครับ increment นะครับ หรือว่าเป็น primary key นะครับอของมันนะครับ ใส่คอมเมนต์ว่าตัวนี้ก็จะเป็น ลำดับเนาะนะครับลำดับ พูดจริงๆก็คือรหัสนั่นแหละนะครับ รหัส แต่ว่าตรงนี้ก็คือเราใส่เป็นลำดับแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น name ก็เป็นชื่อเมนูนะครับ ชื่อเมนูนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นราคานะครับ ราคา อันนี้เป็นการคอมเมนต์นะครับในตารางให้เห็นว่ามันมีในตารางนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ข้อมูลส่วนไหนบ้างนะครับ อันนี้ก็คือเรากำหนดคุณลักษณะเสร็จเรียบร้อยประมาณนี้แค่นี้พอนะครับในตารางนะครับ เราก็จะกด ที่นะครับ save นะครับ save ตัวนี้นะครับ มุมล่างนี้นะครับตรง save นะครับปุ๊บนะครับ ก็จะได้เป็นข้อมูลในตารางฐานข้อมูลมาแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะทำการทีนี้เราได้ตารางฐานข้อมูลมาแล้วนะครับ ก็คือได้ในส่วนหัวตัวนี้ แต่ว่าเรายังไม่มีข้อมูลตัวนี้ลงไปนะครับ ตัวนี้ลงไป เราก็สามารถกดเพิ่มข้อมูลเข้าไปได้นะครับ โดยกดที่ insert นะครับ insert ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บนะครับ แล้วก็เพิ่มข้อมูลของเราลงไปนะครับ ก็จะมี ข้อมูลให้มา สอง หลักนะครับสองคอลัมน์นะครับสอง สองข้อมูลนะครับสองแถวนะครับ เพราะฉะนั้นเราอยากจะได้ข้อมูลกี่แถว อันนี้มีทั้งหมดอยู่ เก้า แถวอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมขอจำลองแค่ ห้า แถวแล้วกันนะครับ ก็จะมาเพิ่มตรงส่วนตรงนี้นะครับ ตรง continue นะครับ insertion นะครับ with นะครับ ก็จะใส่เข้าไปประมาณสักห้าแล้วกันนะครับ แล้วก็ติ๊กภายนอกหนึ่งครั้งนะครับ เขาก็จะเพิ่ม ข้อมูลมาให้ ห้า ส่วนนะครับห้าข้อมูลนะครับ แล้วก็จำลองใส่เข้าไป ไอ ดี ผมขอใส่เป็นเลขหนึ่งอย่างนี้นะครับ เมนูที่ หนึ่ง ก็คาปูเย็นอย่างนี้นะครับ ก็พิมพ์ลงไปเลยนะครับ ราคาเท่าไหร่ ห้าสิบ บาทอย่างนี้ครับ เมนูที่ สอง อะไรนะครับ เมนูที่ สอง เอาเป็นนมเย็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไป หกสิบ บาทอย่างนี้นะครับ เมนูที่ สาม เป็นชาร้อนนะสมมุตินะ สมมุตินะครับผมชาร้อนห้าอ่าสักสามสิบ บาทอย่างนี้นะครับ เมนูที่ สี่ เป็นนมร้อนอย่างนี้นะครับ นมร้อนนะครับ เป็นอันนี้ ยี่สิบห้า บาทอย่างนี้นะครับ เมนูที่ ห้า เป็นชาไทยนะครับ ชาไทย ปันอย่างนี้นะครับสมมุตินะครับ ก็ใส่เข้าไป หกสิบ บาทอะไรอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็อันนี้คือเรากรอกข้อมูลนะครับ เพื่อให้มันมีข้อมูลในตารางฐานข้อมูลก่อนนะครับ แล้วก็กดที่ go นะครับ go นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มข้อมูลมาทั้งหมด ห้า ข้อมูลนะครับ ก็ขึ้นโชว์ว่าเพิ่มมาแล้ว ห้า ข้อมูลอย่างนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มากดที่ browse ดูนะครับ browse ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บนะครับ ก็จะเจอข้อมูลเข้ามาแล้วนะครับ ว่ามีกี่ลำดับมีทั้งหมด ห้า ลำดับมีเนมว่าอะไรบ้าง แล้วก็ราคาอะไรบ้าง อันนี้ก็คือเป็นการสร้างตารางฐานข้อมูลนะครับ ที่อยู่ใน xampp นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นการสร้างฐานข้อมูลครับในคลิปวิดีโอต่อไปก็คือเป็นการสร้าง เป็นการดึงข้อมูลไปโชว์ที่หน้าเว็บนะครับ ผ่านภาษา php นะครับ เดี๋ยวยังไงเป็นคลิปที่ สอง ครับ